สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์เพชรยนต์นะครับผมพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆนะครับผมรถเกรด A รถปลดวางจากบริษัทนะครับน้องแนะนำคันนี้เลย Toyota Altis New 1.6G นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทครับเป็นรถปี 2019 นะครับผมกับเลขไมล์ 82,000 กิโลเมตรนะครับถือว่าเลขไมล์ใช้ไปน้อยมากเลยนะครับผมกับทะเบียนสวยๆเลยนะพี่ 907 นะครับผม ข้างหน้านะครับผมไฟสวยๆจากโรงงานนะครับไฟเดิมๆเลยนะครับพี่ๆติดโครเมียมมาให้แล้วนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆเลยนะครับเป็นสีดำเงาๆเลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ถนนเสรีไทยแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับผมพี่เส้นคมๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมเป็นหูกระจกไฟฟ้านะครับ ที่จับจะเป็นโครเมียมนะครับ ล้อแม็กนะครับผมจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับพี่ๆสวยๆจากโรงงานเลยนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับผมกับยาง 205/55 ขอบ 16 นะครับผม ยางใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับผม รถคันนี้จะเป็นรถคันสีเทานะครับผม มาพร้อมกับที่จับโครเมียมสวยๆเลยนะครับผม เรามาดูกันที่แผงประตูข้างหน้าบ้างนะครับผม แผงประตูสวยๆเลยนะครับพี่ๆ กระจกแท้จากโรงงานเดิมๆนะครับผมต้องมียี่ห้อโตโยต้าติดอยู่แบบนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เสา A นะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผม หัวน็อตไม่เคยโดนขยับนะครับ สีเทาสวยๆเลยนะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผมอันนี้เสา B นะครับผมแผ่นเพจยังอยู่นะครับผม คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับผม รถคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นเบาะหนังนะพี่เป็นสีทูโทนนะครับผมสวยๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่แผงประตูหลังมั่งนะครับผม พี่ๆท่านใดกำลังหารถสวยๆนะครับผมน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Altis New 1.6G นะครับผม สวยๆเลยนะครับพี่ๆเบาะหลังครับผมกว้างมากนะครับผมสามารถนั่งได้ถึง 2-3 คนแน่นอนครับเบาะสวยๆตึงๆเลยนะครับผม ด้านหลังจะมีช่องแอร์ไม้สมหมด2ช่องนะครับผม รับรองว่าเย็นสบายแน่ครับพี่ๆเบาะสวยๆเลยนะครับผมจะได้เป็นสีทูโทนนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมสวยๆเลยครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นไฟ LED นะครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด 4 จุดนะครับผมติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับผม ขับเลขทะเบียน 907 เลขทะเบียนสวยๆเลยนะครับพี่ๆดูครับติดโครเมียมมาสวยๆเลยนะครับผม ไฟสวยๆลงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับผมไม่มีชนหนักกับกอไม้แน่นอนครับพี่ๆด้านในสวยๆเลยนะครับผมห้องเก็บสัมภาระใหญ่มากนะครับสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง 2-3 ใบเลยนะครับผม เรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะครับ จะได้ล้อมาทั้งหมด1วงนะครับผมสวยๆเลยนะครับพี่ๆแม่กุญแจประแจอยู่ครบนะครับผมแม่แรงอยู่ครบนะครับ แท้ๆจากโรงงานแน่นอนครับ ไฟแท้จากโรงงานแน่นอนครับผมไฟเดิมๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด4จุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูที่ฝากระโปรงหลังกันบ้างนะครับสวยๆเลยนะครับผม ตัวเส้นสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ดูที่หัวน็อตนะครับผมหัวน็อตสวยๆเลยนะครับไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับ ดูไฟสวยๆเลยนะครับผมรถคันนี้จะได้เป็นสีเทานะครับผมสวยๆเลยครับกับราคา 499,000 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมทักมาหาน้องได้เลยนะครับ ดูครับผมตัวสวยๆเลยนะครับผม คันนี้จะได้เป็นสีเทานะครับผมกับรถปี 19 นะครับ เลขไมล์ 82,000 กิโลเมตรนะครับผมใช้งานไปน้อยมากครับรถคันนี้ ที่บริษัทจะเป็นรถปลดวางจากบริษัทเยอะนะครับผม จะเป็นที่จับโครเมียมสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ตัวเส้นคมๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนครับ ดูเบาะหนังสวยๆเลยนะครับผมจะได้เป็นสีทูโทนนะครับสวยๆเลยครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดกำลังหารถขับช่วงสงกรานต์นะครับน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Altis New 1.6G นะครับ สวยสปอร์ตหรูหราแน่นอนครับพี่ๆ กระจกข้างจะเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับผม กระจกแท้จากโรงงานต้องมียี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดสวิตช์กระจกนะครับพี่กระจกฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตเสาเอสวยๆเลยนะครับพี่ๆดูความสวยนะครับผมรถคันนี้สวยมากนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าจะติดต่อเบอร์น้องก็ได้ครับผม 0955301006 นะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับผม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สวยๆเลยครับผมรถคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่ๆ วิทยุสวยๆเลยนะครับผม เป็นแอร์ออโต้นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะพี่ เป็นเบาะหนัง two-tone นะครับผม คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับ ดำเงาครับผม ไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอนครับ พี่ๆท่านใดกำลังตามหานะครับน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Altis New 1.6G ใช้งานกันได้แบบสบายๆเลยครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับผม คอนโซลบนสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยยันแน่นอนครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็น 4 สูบเรียง 1,598 ซีซีนะครับผม 125 แรงม้านะครับ ใช้งานกันได้แบบเหลือๆแน่นอนครับพี่กับเลขทะเบียน 907 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผงประตูหน้ากันก่อนนะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับพี่ๆ มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้วนะครับผม สติ๊กเกอร์เดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับพี่ๆ คันนี้จะได้เป็นสีเทานะครับผมกับราคา 499,000 บาทครับ หัวน็อตสวยๆทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.6 นะพี่ สบายๆเลยครับผม ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าจะติดต่อเบอร์น้องก็ได้ครับ 0955301006 นะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมรีบโทรหาน้องหรือว่าแอดมาถามน้องได้นะครับ ขอบคุณนะครับ